สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผม Supalak อีกแล้วนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับหอยขมเนาะที่ผมได้ทำการปรับเปลี่ยนบ่อนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ถ่ายแล้วแหละนะครับขั้นตอนวิธีการทำบ่ออะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ผมได้ทำการปรับเปลี่ยนบ่อเนี่ยให้มาเป็นรูปแบบที่อิงกับธรรมชาติของมันมากขึ้นนะครับผมก็คือ ใส่เป็น ปลูกเป็นต้นข้าวนะครับผมแล้วก็เน้นนะครับ ให้มีพืชน้ำเนี่ยเกิดขึ้นมาเองนะครับผมก็พยายามปลูกบ้างอะไรบ้างนะครับไม่ได้เกิดขึ้นมาเองหรอกก็ปลูกนะครับปลูกขึ้นมานะครับแต่ว่านะครับผมจะไม่ได้เน้นพวกผักตบนะครับผักตบแบบนี้นะก็จะมีอยู่แต่ว่าผมจะไม่เน้นให้มันเต็มบ่อนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวผักตบเนี่ยมันทำให้หอยของเราเนี่ยอึดอัดนะครับตอนนี้เนี่ยจากที่ผมสังเกตนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมเพื่อนๆก็คงเห็นนะครับก็คือพวกตัวหอยเนี่ยรู้สึกว่ามัน ดูมีชีวิตชีวานะครับผมก็หากินเดินทั่วบ่อเลยนะครับมีทั้งข้างล่างครับมีทั้งที่อยู่ตาม ตัวนี้นะครับตามไอ้พวกกิ่งมะพร้าวอะไรต่างๆที่ผมใส่ไว้เห็นไหมฮะตอนนี้ก็กำลัง กินกำลังอะไรอยู่นะครับกำลังเดินอยู่เนาะตอนนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็เต็มบ่อเลยตอนนี้เนี่ยเต็มเลยนะที่มันเกาะอยู่นะครับเนี่ยเป็นพวงเลยเนาะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็ยังมีที่อยู่บนต้นข้าวเนาะ โอเคนะครับเนี่ยนะครับผม แถวแถวต้นข้าวแถวแถว ขอบบ่อต่างๆนะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันโอเคเนาะสำหรับการ จัดสภาพ บ่อแบบนี้นะครับผมหรือว่าการทำบ่อลักษณะนี้นะครับผม ก็เป็นวิธีการที่ผมพยายามนะครับพยายามปรับเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่ผมเลี้ยงนะครับมันจะเป็นลักษณะของ ใส่เฉพาะผักตบชวาด้านบนนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมพยายามปลูกพืชน้ำนะครับแล้วก็ พืชน้ำที่ผมปลูกเนี่ยเป็นต้นข้าวเนาะก็พยายามจำลองให้มันเป็นทุ่งนานะครับผมก็จากถิ่นของมันนะครับ ก็จะสังเกตว่าเห็นไหมฮะมันอยู่แบบนี้เลยนะครับส่วนอาหารเนี่ยก็ให้เรื่อยๆนะ ไม่ค่อยได้ให้เท่าไหร่นะครับน้ำเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับช่วงนี้หน้าฝนมันก็น้ำเพิ่มบ้างลดบ้างนะครับตามลักษณะของฝนเนาะถ้าฝนมาเยอะน้ำมันก็เพิ่มนะครับแต่บ่อตัวนี้เนี่ยมัน ขอบบ่อเนี่ยมันซึมนะครับพอมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะซึมออกไปเนาะ นี่ก็มาถ่ายคลิปนะครับสังเกตการให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่า ผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ช่วงนี้มันเย็นๆเนาะมันก็จะแสงมันก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าเพื่อนๆคงน่าจะเห็นอยู่เนาะว่า หอยมันอยู่อะไรยังไงนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ย นี่นะครับ นี่นะฮะ มันก็เดินขอบบ่อบ้างอยู่ตาม กิ่งมะพร้าวบ้างอะไรบ้างที่ผมใส่ไว้นะครับ รู้สึกว่ามันจะโอเคกว่าใส่ผักตบเยอะๆนะครับ ถ้าผักตบเยอะๆเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เริ่มมีเห็นตัวเล็กๆแล้วนะก็ หวังว่ามันจะโตขึ้นมานะครับผมก็จะมีรุ่นอีกรุ่น หนึ่งที่มันตัว ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับเพราะว่าผมใส่เป็นตัวใหญ่นะครับปกติเนี่ยผมใส่ตัวใหญ่นะ ตัวขนาดนี้เลยนะครับ ผมไปเก็บมานี่มีแต่ตัวขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือมันมีตัวนี้แล้วแสดงว่ามันรอดมาตัวหนึ่งครับที่มันออกลูกแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีกี่ตัวเพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยได้สังเกตอะไรเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คือเนี่ยนะฮะ นี่ ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับตัวแม่นะครับตัวแม่ประมาณนี้นะที่ผมเอามาปล่อยไม่มีตัวเล็กแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวใหญ่อ้วนๆเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่ โอเค เราก็คงไม่ไปรบกวนอะไรมันมากมายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็บ่อนะครับสภาพบ่อก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยถ้าผมเลี้ยงเพิ่มจำนวนเนี่ยผมก็คงจะเลี้ยงประมาณนี้นะครับผมก็คือพยายาม สร้างบรรยากาศที่มันเป็นสภาพที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็น ทุ่งนานะครับมันน่าจะโอเคกว่านะครับโอเคกว่าที่เราจะใส่เฉพาะผักตบเนี่ยเต็มบ่อนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องใส่ให้มันเต็มนะครับไม่ต้องปลูกพืชน้ำให้มันแน่นนะครับขอแค่มีพืชน้ำบ้างนะครับแล้วก็ มีผักตบมีอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านี้นะครับผมก็น่าจะโอเคนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับส่วนที่เพื่อนๆถามตัวนี้เนี่ยเสามันคืออะไรนะครับ ก็คือเป็นเสาที่ผมใช้ เป็นตัวระบายน้ำนั่นเองนะครับเพราะว่าผมท่อตัวนี้เนี่ยเป็นท่อเก่านะครับผมทำ ปูพื้นมันเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมไม่ได้เจาะข้างล่างเนาะผม ไม่ได้เจาะด้านข้างครับผมเจาะเป็นข้างล่างเอาเลยนะครับแล้วก็ฝังท่อทะลุออกไปนะครับ ท่อก็จะไปออกตรงนู้นนะครับนี่ออกตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นท่อนะครับ ท่อจากตรงกลางนี่แหละฮะก็ใช้วิธีการแบบนี้เอานะครับ ก็ทะลุออกไปข้างหลังนะครับก็เป็นท่อนะครับถ้าใครอยู่ด้านข้างก็ไม่เป็นไรนะครับได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต่างกันเนาะก็เป็นลักษณะการระบายน้ำไม่เฉยนะครับ ก็เพื่อนๆที่ดูแล้วนะครับก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆไม่ต้องใส่อะไรให้มันเยอะนะครับขอแค่มันมีพืชน้ำบ้างนะครับเพราะว่าหอยเนี่ยปกติมันไม่ได้อยู่ในที่รกทึบอะไรมากมายนะครับมันก็จะอยู่ตามทุ่งนาตาม นาข้าวอะไรเงี้ยซึ่งนาข้าวเนี่ยปกติมันก็ไม่ได้มีหญ้าอะไรมากมายครับตรงที่มันอยู่นะ มันก็จะอยู่เฉพาะตรงที่เป็นโคลนนะครับแล้วก็มีต้นข้าวมีอะไรอยู่นะครับ มี พืชน้ำนะครับพืชน้ำที่มันเกิดขึ้นมาแล้วบางทีกิ่งพวกอะไรมันเนี่ยเปื่อยมันเน่านะครับมันก็จะเป็นอาหารนะครับพวกรากพวกอะไรของพืชเนี่ยมันเปื่อยมันเน่ามันก็จะเป็นอาหารของ หอยไปในตัวนะครับผม นะครับผมก็ลองไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองไปปรับปรุงในส่วนของที่เพื่อนๆเลี้ยงดูนะครับผมวิธีนี้เนี่ยผมเลี้ยงดูแล้วหอยไม่ตายนะครับส่วนเรื่องของการขยายพันธุ์อะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูในระยะยาวนะครับขอแค่หอยไม่ตายก่อนเนาะนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ